สวัสดีครับ อยู่กับ Byllie The Kid ในเกม RagnarokLandverse นะครับ หลายๆคนเนี่ยคงเตรียมตัวไปเล่น RagnarokLandverse กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าผมเนี่ยเตรียมตัวยังไงซื้อแพ็คไหนคุ้มนะครับอ่ะพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูก่อนนะครับว่าในแพ็กเกจเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 แพ็กเกจด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยเป็น Pre-sale นะครับแพ็กเกจแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด 125 กุญแจด้วยกัน ใน 125 กุญแจเนี่ยก็จะได้สิ่งของตามนี้เลย ของหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปีกนะครับ ซึ่งปีกตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แล้วก็สามารถนำไป option หรือว่า enchant ได้ด้วย ในส่วนของการ enchant เนี่ยหลักๆ ผมมองไปว่าสิ่งที่ enchant ได้เนี่ยก็จะคุ้มที่สุดนะครับ ก็คือ Fix 0.3 นั่นเองครับ ซึ่งตัว Fix 0.3 เนี่ยเหมาะมากนะครับสำหรับการเล่น High Class และรวมไปถึงคลาส3ด้วย แพ็กเกจที่2เนี่ยราคา 45 กุญแจนะครับ ภายในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีให้เลือกตัวในส่วนของ Headgear นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอในส่วนของ Lower หมีในส่วนของ Middle แล้วก็หมวก Rideword ในส่วนของ Upper นะครับ แถมยังแถมหินมา 1 ก้อนด้วยนะครับ ซึ่งหินเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ ในส่วนที่ผมเน้นๆเนี่ยก็คือ SP Absorb Upper นั่นเองครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถดูได้นะครับในแถบด้านล่างเลยว่ามีแถมอะไรบ้าง ในส่วนของ Enchant Stone เนี่ยก็จะเป็น option ในช่องที่ 2 แล้วก็ช่องที่ 4 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ซ้ำกับทั้ง Fix 0.3 และก็ดูด SP นั่นเอง แต่ว่าวันหมดอายุเนี่ยก็จะอาจจะอยู่ประมาณสักเดือน 2 เดือนประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าแพ็กเกจเนี่ยซื้อแพ็กเกจที่ 1จำนวน 1 ชิ้นนะครับ ราคา 125 กุญแจ และก็แพ็กเกจที่2เนี่ยราคา 45 กุญแจนะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย 170 กุญแจนะครับ ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยคุ้มมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซื้อกุญแจกันดีกว่าครับว่าซื้อกุญแจยังไง ก่อนอื่นเนี่ยก็มาที่หน้า RagnarokLandverse Thailand นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกซื้อ RLC Glory Treasure Key นะครับผม พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 แพ็กเกจด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 กุญแจ 30 กุญแจ 50 กุญแจ แล้วก็ 100 กุญแจครับ ในส่วนของแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดเนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็นในส่วนของ 50 กุญแจนะครับ เนื่องจากได้กุญแจทั้งหมด 53 ชิ้นด้วยกัน หลังจากเราทำการซื้อกุญแจแล้วเนี่ยเราสามารถตรวจสอบกุญแจได้นะครับว่าเอ้ยกุญแจเนี่ยเข้าหรือยัง ผมเนี่ยเตรียมไว้ทั้งหมด 215 ดอกด้วยกันนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยอยากได้ตัวผ้าพันคอด้วย แล้วก็หมวกดูด SP ด้วย เป็น costume สำหรับเริ่มเกม หลายๆคนก็คงจะคิดนะครับว่า เอ้ย เราลงทุนตั้ง 10,000 กว่าบาทเนี่ย แล้วมันจะสามารถคืนทุนได้หรอ หรือว่าสิ่งที่เราลงทุนเนี่ยคุ้มไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแชร์ตัวละครของผมให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอพูดเรื่องของการทำ Union และก็ Fix Cash ที่จะได้รับนะครับ ในส่วนของ Ragnarok Landverse Thailand เนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนแรกนะครับในการเก็บเลเวลตัวละครนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ตัวนี้มาในส่วนของ Union ซึ่ง Union เนี่ยมี fix ทั้งหมด 0.1 วินาทีนะครับ ก็คือเวลาไล่เวทที่มี Fix Cast เนี่ยก็จะลดไปทั้งหมด 0.1 แต่ถ้าเรามีปีก Fix Cast 0.3 เนี่ยมันจะลดไปทั้งหมด 0.3 วิเลยทีเดียว ถือว่าสามารถไล่ skill ของตัวของ High Class หรือไม่ว่าจะเป็นคลาส3ได้เร็วขึ้นหรือว่าดีขึ้นนั่นเองครับ ยิ่งระยะเวลาไล่น้อยเนี่ยเราก็สามารถปิด monster ได้ไวขึ้น เก็บเลเวลเร็วขึ้นนั่นเองครับ แถมยังไม่โดนมอนตีสวนอีกด้วย ถือว่าไล่ไม่ติดขัด นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ Fix Cast แล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของ Union ซึ่ง Union แต่ละอาชีพเนี่ยก็จะให้คุณสมบัติที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น Lord Knight เอง หรือว่า Crusader เองเนี่ยก็จะให้status ที่แตกต่างกันนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าทั้งปีก Fix 0.3 แล้วก็ส่วนหัวที่เป็นดูด SP เนี่ยถือว่ามีความจำเป็นอย่างมากนะครับในการเล่น Ragnarok Landverse นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของเซิร์ฟ Thailand เอง หรือว่าตัวเซิร์ฟที่กำลังจะเป็น Seasonal นะครับเปิดใหม่ชื่อว่า Rideword นะครับก็จำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าใครมีทุนทรัพย์เนี่ยผมก็อยากให้ทำการซื้อแพ็กเกจ Pre-sale ไว้นะครับแล้วก็นำกุญแจเนี่ยไปแลกเมื่อเซิร์ฟเปิดให้แลกนะครับผม ส่วนถ้าใครงบประมาณน้อยแล้วก็ไม่อยากลงทุนแล้วก็ทิ้งเงินไว้เป็นระยะเวลานานเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้รีบติดต่อพ่อค้านะครับเพื่อทำการจอง หรือบางคนเนี่ยก็ฝากเพื่อนซื้อไปก่อนได้นะครับให้เพื่อนออกเงินก่อน เวลาเซิร์ฟเปิดแล้วเนี่ยก็จ่ายเงินให้เพื่อนด้วยนะครับโอเค งั้นวันนี้ผมมาแนะนำเท่านี้ก่อนแล้ววันหลังเจอกันใหม่นะครับเล่นเกมให้มีความสุขครับ